คลิปที่3นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการทำให้เด็กคนนี้ หน้าแตกครับ โอเคครับผม อันดับแรกนะครับก็คือรูปเนี่ยผมเตรียมมาแล้ว ก็เลยไม่ต้องไปนั่งหาใหม่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่ Open เพื่อที่จะเอารูปเนี่ย เข้ามาทับหน้าเด็กครับ เป็นรูปพื้นแตกๆเงี้ยนะครับ โอเคผมเปิดขึ้นมาละ ทีนี้ก็ให้คลิกที่รูปพื้นนะครับ ลากไปทับหน้าเด็กเลยครับ หลังจากนั้นให้เรา ทำการดึงรูปเนี่ยให้มันพอดีกับหน้าเด็กก่อน โอเคเลยครับ Enter ไป ขั้นตอนต่อมานะครับ เราสังเกตดูตรงนี้ เปลี่ยนจาก normal เป็น multi นะครับ แล้วก็ให้ลองเลื่อนดูนะครับว่า ประมาณไหนน่าจะโอเคครับ โอเค นี่ผมพอใจละ หลังจากนั้นให้เรากดที่ Ctrl L เพื่อที่จะปรับให้ตัวพื้นแตกๆเนี่ย ให้มันมีความสว่างขึ้น ให้มัน ดู smooth กับหน้าเด็กขึ้นนะครับ ผมชอบประมาณนี้ ทีนี้เราก็โอเคไปอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นให้ดูเมนูด้านล่างนะครับ ติ๊กที่ตรงนี้ไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ดูตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสีดำ หลังจากนั้นไปใช้เครื่องมือ วัตถุนะครับ ให้ทำการลบส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ ที่มันเกินมาเนี่ยนะครับ ลบไปเลยครับ ตรงนี้จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ลบไปเลยครับ โอเค นี่ก็คือ ผมลบไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงส่วนที่ยังต้องลบอีกก็คือจะมีส่วนปาก แล้วก็ตรงส่วนจมูก แล้วก็ส่วนตานะครับ โอเคครับแค่นี้เองครับขั้นตอนง่ายๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคขอบคุณครับ